ยายน้อยมานี่หน่อยเร็ว
ใหญ่ไงมาแม่
ปลาดีเมื่อแล้วคน
พูดอะไรพ่อยี่เอ็มพูด
เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอเร็วเนี่ย
โอ้ยหูลงเจอแล้ว
เจอเร็วเนี่ย
เจอแล้ว
เจอแล้ว
แล้ว
แมวบอลนะเร็วเนี่ย
ว้ายเร็วมาก
เอ๊ะ
มันอยู่นี่เนาะ ฟังหันเข้าบ้านนี่ค่ะ
ล่ะเอ้ย จะเป็นเห็นง่ายเนาะ อันนี้คนสู้ขึ้นมา ขึ้นมาสละเอ้ย
ใกล้ๆนี่
บ่ไก่
โอ้ยหัวมันหัวเสือก็ยังอยู่หัวอยู่ หัวคนนั้นเสื้อ
เก่งมาก
นั่นเสื้อสีดำบ่เสื้อสีดำที่ว่า
สีน้ำเงิน เสื้อก็สีน้ำเงินเหมือนกัน
ป้าแดงขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจากหวยจากคลองเด้อป้าเอ้ย
มันขยันขึ้นรถ
แข็งแล้ว
ขึ้นมาป้าแดงขึ้นมา
นั่นแหละ
เป็นอินสโลปเนี่ย มันเป็นสโลปสั้นลง ขึ้นมาเด้ออย่าไปนอนอยู่หันเด้อขึ้นมาเด้อ แดงเอ้ยขึ้นมาเด้อมันสิหนาวเด้อ โอ้ย
มันสั้นเนาะ
เอาบอลลงไป นั่นใส่ลงใส่ลงไปก่อน
มือจนซีดโอ้ย
ถุงมือ
ตายแล้วมาเมียตายแล้วมาน้องตายเนาะ เออ เอาเป็นยังดอก
ลากบอลไปนะ ลากบอลไป ลากบอลไป
ไม่ได้อยู่หอดพุ่น
ใกล้เราเล่น